สวัสดีครับ พบกับเราบอล อ.บ.ต. ครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะลงสนามในวันนี้ 2 คู่ และฟุตบอลไทยลีกอีก 4 คู่ ไปเริ่มกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันเลยครับ คู่แรกอาร์เซนอลบุกไปเยือนแบรนท์ฟอร์ด เวลา 18 นาฬิกา ผลงานช่วงหลังของอาร์เซนอลชนะ 4 แพ้ 1 ถือว่าโอเคเลยทีเดียว ส่วนเจ้าบ้านแบรนท์ฟอร์ดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ถือว่าครึ่งครึ่งกลางๆ ความพร้อมของอาร์เซนอลจะไม่มีเอลนานี่และเอมิล สมิธโรและเช็คฟิสปาเตกับชินเซนโก นอกนั้นพร้อมลงสนามนำโดยบูกาโย ชาก้า วิลเลียม ซาลิบา และกาเบรียล เซซุส ส่วนเจ้าบ้านแบรนท์ฟอร์ดจะไม่มีพินน็อกและดอกาดที่เจ็บอยู่ นอกนั้นพร้อมลงไม่ว่าจะเป็นอิวานโทนี่ เอมโบโม และเยนเซน คู่นี้เป็นเกมที่ยากของอาร์เซนอล เนื่องจากแบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดี แต่ฤดูกาลนี้อาร์เซนอลมีเกมรุกที่ดีขึ้นมาก ทำให้มองว่าอาร์เซนอลจะบุกมาเก็บ 3 แต้มได้แบบหืดจับไป 1-0 หรือ 2-1 คู่ที่ 2 และเป็นคู่สุดท้ายของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันนี้ เอเวอร์ตันเปิดบ้านรับเวสต์แฮมเวลา 2 ทุ่ม 15 นาทีฟอร์มช่วงหลังของเจ้าบ้านเอเวอร์ตันชนะ 1 เสมอถึง 4 ส่วนเวสต์แฮมชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ถือว่าโอเคเลยทีเดียว ความพร้อมของเจ้าบ้านเอเวอร์ตันจะไม่มีฟิกฟอร์ส มีนา โอเกต กอฟฟี่ และเทาเซน นอกนั้นพร้อมลงสนามโดยอีโวบี้ เดมาไรเก และกอร์ดอน ส่วนเวสต์แฮมจะหมดสิทธิ์ใช้งานแบนจอห์นสัน นอกนั้นพร้อมลงสนามไม่ว่าจะเป็นมิเกล อันโตนิโอ ดิเคนไรและชิวเชก เกมคู่นี้เป็นเกมที่ค่อนข้างสูสี เอฟเวอร์ตันก็เป็นบอลเล่นในบ้านได้เหนียว แพ้ยาก ส่วนเวสต์แฮมเกมรุกก็เริ่มลงตัว คู่นี้จึงมองว่าเวสต์แฮมมีสิทธิ์บุกเฉือนได้ด้วยสกอร์ 1-0 หรือ 2-1 ต่อไปจะเป็นการปรีวิวฟุตบอลไทยลีก เริ่มที่คู่แรกประจวบเปิดบ้านรับ BG ประทุม เวลา 5 โมงครึ่ง ผลงานของเจ้าบ้านประจวบเพิ่งบุกไปแพ้ชลบุรีไป 1-0 และ BG ก็เพิ่งเปิดบ้านถล่มการท่าเรือไป 4-2 ประจวบจะนำโดยซามูเอลโรซาศูนย์หน้าตัวหลัก และ playmaker ตัวเก่งอย่างคาราบูเอ ส่วนทาง BG จะนำโดยอันเดสตูเนส สารัชอยู่เย็น และธีรศิลป์แดงดา คู่นี้โดยความที่ BG มีระบบการเล่นที่ชัดเจน และขุมกำลังที่เหนือกว่าประจวบพอสมควรเลย มองว่า BG น่าจะบุกมาชนะได้ไม่ยาก คู่ที่ 2 ม้ามรกตลำปาง FC เปิดบ้านรับการมาเยือนของค้างคาวไฟสุโขทัย FC เวลา 6 โมงตรง ผลงานของลำปางเพิ่งบุกแพ้เชียงราย 5-1 แบบขาดลอย และสุโขทัยเพิ่งเปิดบ้านยันเสมอจ่าฝูงอย่างทรูแบงคอกไป 0-0 ลำปางจะนำโดยชาววิรัตนศรี กองหน้าตัวเก่งและคูตินโยกองกลางตัวหลัก ส่วนสุโขทัยจะนำโดยออสมันโซศิลาศรีกำปัง และสลิงขานพรหมสุภะกองหลังตัวเก่ง คู่นี้เป็นการฟาดแข้งของทีมน้องใหม่ในไทยลีกครั้งแรกโดยต่างฝ่ายต่างยังหาจุดลงตัวไม่ได้ แต่ลำปางยังดีที่ได้เล่นในบ้าน ส่วนสุโขทัยก็เพิ่งยันเสมอแบงคอกมา น่าจะมั่นใจพอสมควรครู่นี้ มองว่ากินกันไม่ลงเสมอกันไปแน่นอน คู่ที่ 3 แบงคอกเปิดบ้านรับการมาเยือนของราชบุรีเวลา 18:30 น.ผลงานของแบงคอกก็เพิ่งสะดุดบุกไปเสมอกับสุโขทัยมา 0-0 ส่วนราชบุรีก็เสมอเทโรมาเช่นกัน 1-1 ฟอร์มไม่ต่างกันมาก แบงคอกนำโดยวันเดหลุยจูเนียร์ ธิติพันธ์พ่วงจันทร์และเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสดาวซันโวตลอดกาลไทยลีก ส่วนราชบุรีนำโดยปฐมชัยเสือสกุล เดเลและจักรพันธ์แก้วพรหมจอมทัพคนสำคัญ คู่นี้ค่อนข้างจะมวยถูกคู่เลยทีเดียว เกมรุกจัดจ้านด้วยกันทั้งสองทีม แต่แบงคอกมีความได้เปรียบกว่า เพราะเล่นในบ้านจึงน่าจะเป็นแบงคอกชนะไปได้ด้วยสกอร์สนุกสุดมัน 3-2 และ 4-2 ได้เลย คู่สุดท้ายหนองบัวพิชยะ เปิดบ้านรับการท่าเรือเวลา 1 ทุ่มตรง ผลงานเจ้าบ้านหนองบัวเพิ่งบุกไปแพ้โคราชมา 2-1 ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็น ส่วนการท่าเรือก็เพิ่งบุกไปแพ้บีจี 4-2 แบบขาดลอยเช่นกัน หนองบัวจะนำโดยมารอนเดอเซซุสและเลอสันเทียมราช ตัวกลางตัวเก่ง ส่วนการท่าเรือจะนำโดยบดินทร์ผาลา เฮลมินตัน ซัวเรส และธีรศักดิ์เผยพิมายกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไทย คู่นี้เป็นเกมในบ้านที่หนองบัวต้องเน้นและเก็บแต้มให้ได้ ถ้าไม่อยากตามหลังทีมอื่นไปมากกว่านี้ ส่วนท่าเรือก็ต้องการแต้มเพื่อไปลุ้นหัวตารางอีกเหมือนกัน คู่นี้จึงเป็นเกมที่น่าชมเลยทีเดียว สุดท้ายด้วยแนวรุกที่ครบเครื่องและเฉียบคม ของการท่าเรือจะทำให้ท่าเรือบุกมาคว้า3แต้มได้ ถ้าดูแล้วฟังแล้วถูกใจ โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราบอล อ.บ.ตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับ